สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ติดตามข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ประจำวันจันทร์ที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมรณชาติบุตรแสนคม และคุณรัฐวุฒิมิตรมากครับ
นะครับจากเรื่องของเสื้อผ้าชุดนักเรียนนะครับไปดูความคึกคักเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรเม็ดเงินในการลงทุนโครงการ สองล้านล้านบาทไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ส่งผลให้บรรยากาศตอนนี้เป็นไปด้วยความคึกคักโดยเฉพาะที่หนองคาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นประตูเชื่อมต่อการค้าการลงทุนระหว่างไทยลาวและประเทศจีนติดตามจากรายงานครับ
จังหวัดหนองคายนับว่ามีความสำคัญในฐานะเมืองเศรษฐกิจและในอนาคตจะเป็นศูนย์เชื่อมต่อการค้า การลงทุน การท่องเที่ยวระหว่างไทยจีนที่สำคัญ ด้านเหนือของหนองคายติดกับเวียงจันทร์เมืองหลวงลาว ซึ่งเป็นจุดค้าขายผ่านด่านชายแดน บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาว โดยในอนาคตหนองคายจะเป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟความเร็วสูง เส้นทางกรุงเทพหนองคายกับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจีนผ่านเวียงจันทร์ นายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่า รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สองล้านล้านบาท เพื่อลงทุนในภาคอีสาน เช่น โครงการรถไฟทางคู่ สาม เส้นทาง ได้แก่ สายจิระหนองคาย สายชุมทางถนนจิระอุบลราชธานี และสายบ้านไผ่นครพนม โครงการรถไฟความเร็วสูง โครงการขยายถนนสี่เลน การปรับปรุงถนน สถานีขนส่งสินค้า และศูนย์กระจายสินค้า
การที่เรากู้มาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันไม่ใช่กู้มาใช้จ่าย ไปเรื่อยนะมันเป็นการลงทุนแล้วก็มันมีผลเศรษฐกิจกลับมามันหมุนหลายรอบมาตั้งแต่รอบแรกคือการก่อสร้างก็เป็นในประเทศทั้งหมดนะส่วนใหญ่ก็เป็นการในประเทศนำเข้าบางส่วนเฉพาะรถไฟความเร็วสูงเท่านั้น มันเงินในส่วนแรกที่หมุนไปเนี่ยการจ้างแรงงานการซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างนะจากนั้นพอเริ่มมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเสร็จเนี่ยพัฒนาเมืองใหม่ลดต้นทุนการขนส่งเกิดโอกาสใหม่ๆขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเงินที่หมุนต่อมาอีกผมก็ขอยืนยันว่าเราโปร่งใสที่สุดเราไม่มีหมกเม็ดเราให้รับคำวิจารณ์รับคำติชมทุกอย่างนะครับก็อย่างที่มาจัดครั้งนี้หรือจัดในภูมิภาคอื่นต่อไปนะ ก็คิดว่ามันแสดงให้เห็นว่าเราก็ตั้งใจจริงอ่ะ
ด้านนายจุลาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและการจราจรกล่าวว่าการลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางอีสานจะเริ่มเฟสแรกเส้นทางกรุงเทพนครราชสีมาคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะที่เฟสสองเส้นทางนครราชสีมาหนองคายนั้นจะใช้เวลาศึกษาโครงการ หนึ่งถึงสอง ปีคาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
รถไฟความเร็วสูงเส้นกรุงเทพหนองคายเนี่ยไอ้ตอนนี้เราเราศึกษาความเป็นไปได้ทางด้านวิศวกรรมเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยจากกรุงเทพจนถึงหนองคายเลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยในการออกแบบเพื่อการก่อสร้างเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยจะออกแบบสำหรับไปก่อสร้างประมูลก่อสร้างเนี่ยจนถึงโคราชก่อน แล้วฮะแล้วก็ในปีงบประมาณหน้าเนี่ยจะมีการออกแบบต่อจากโคราชจนถึงหนองคายเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับจะมีสองเฟสนะครับ
ด้านนายประภัสจงสงวนผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่าปัจจุบันเส้นทางรถไฟหนองคายท่านาแล้งมีผู้โดยสารเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติและหากโครงการนี้เสร็จสิ้นลงจำนวนผู้โดยสารจะยิ่งเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งการดำเนินโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านบาทนอกจากจะเป็นการเชื่อมต่อระบบคมนาคมขนส่งกับลาวแล้วจะยังเป็นจุดพักตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งได้อานิสงส์จากโครงการสถานีขนส่งข้ามประเทศของลาว นับเป็นความร่วมมือไทยลาวที่ยืนยันว่าทั้งสองประเทศจะพัฒนาเศรษฐกิจไปพร้อมกัน
การต่อเข้าในอีกประเทศหนึ่งเนี่ยก็ต้องคุยกันนะฮะระหว่างประเทศซึ่งจริงวันนี้เนี่ยเราพยายามที่จะเจรจากับทางลาวให้เขาเร่งสร้างนะฮะไฟต่อเชื่อมจากท่านาแล้งเนี่ยครับไปที่เวียงจันทร์ซึ่งไปประมาณเก้ากิโลเอง นะฮะซึ่งถามว่าไปแล้วจะได้ประโยชน์อะไรอย่างน้อยที่สุดนะครับ ของการท่องเที่ยวอันนี้ได้แน่นอนนะฮะแล้วต่อไปเนี่ยทางลาวเนี่ยเข้าใจว่าเขาทำลักษณะเป็น ไอ ซี ดี เหมือนกัน นะฮะถ้าเขาทำตรงนั้นเนี่ยก็สามารถเรื่องของสินค้านะฮะที่มาทางคอนเทนเนอร์วิ่งข้ามไปจากทางฝั่งลาว นะครับอันนี้ตัวที่กระตุ้นทำให้จีนเนี่ยรีบลงมาด้วยนะฮะ
ด้านนายวีรัตน์ ลิ้มสุวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกล่าวว่าหนองคายได้เริ่มศึกษาและเตรียมตัวรับโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านบาทมาประมาณสองปีแล้ว พร้อมได้กำหนดยุทธศาสตร์จังหวัดหนองคายให้เป็นศูนย์กลางแห่งการท่องเที่ยว ในปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในจังหวัดหนองคายปีละสองล้านคนสร้างรายได้ปีละ สามพัน ล้านบาท ปริมาณการค้าขายชายแดนเฉลี่ยปีละ หกหมื่น ล้านบาทส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการส่งสินค้าออกจากประเทศไทยในขณะที่การนำเข้าสินค้ามีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
โอกาสที่จังหวัดหนองคายนั้นจะได้รับประโยชน์เรื่องนี้อย่างมากก็คือคนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดหนองคาย จุดยืนของจังหวัดหนองคายตอนนี้ก็คือเมืองแห่งการท่องเที่ยว ตอนนี้เนี่ยประมาณปีละประมาณสามพันกว่าล้านแล้ว นะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาในพื้นที่ประมาณสองล้านคนต่อปี ก็คิดว่าคิดว่าเมื่อมี high speed train ทั้งจีนทั้งของไทยเราเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งจะมี มีรายได้เพิ่มมากขึ้น นะฮะ
ทั้งนี้เมื่อมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในจังหวัดหนองคายแล้ว จะทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจในจังหวัดพัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างมาก โดยจะเห็นได้จากราคาที่ดินที่ปรับตัวสูงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ที่ดินในตัวเมืองและในจังหวัดอุดรธานีนั้นปรับตัวสูงขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการปรับตัวสูงขึ้นเป็นอันดับ ห้า ของประเทศไทย อย่างไรก็ตามการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สองล้านล้านบาทยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น แม้ประชาชนในพื้นที่จะตื่นตัวมีความคาดหวังทางเศรษฐกิจ ขณะเดียวกันการลงทุน สองล้านล้านนับเป็นการก่อหนี้ครั้งใหญ่ที่สุดของไทยเช่นกัน และใช้เวลาคืนหนี้ถึง ห้าสิบ ปี ดังนั้นการตรวจสอบการใช้เงินงบประมาณของรัฐบาลต้องเป็นไปอย่างเข้มข้น โครงการนี้จะสำเร็จลงอย่างสวยงามตามภาพฝันของรัฐบาลหรือไม่ ถือเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่ต้องร่วมกันจับตาอย่างจริงจัง อำนาจจันทดีถ่ายภาพ นิชการผ่องเพ็ญศรี ทีมข่าว ASTV รายงาน
และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวรอบวันทันเหตุการณ์ในช่วงนี้นะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ผมรณชาติ คุณรัฐวุฒิและทีมข่าวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ